กราบสวัสดีนะ FC เราก็ตื่นมาแต่เช้าหลังจากได้ข่าวคราวเมื่อวานมีเห็ดนะ เมื่อวานมีเห็ดนะ FC เห็ดด่วน เห็ดนะ เห็ดด่วนนะ FC
เยี่ยมนะเปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ขี่นานไขกุญแจไม่ได้เลย FC เฮ้ย ไม่ได้ขี่นาน เฮ้ย ผมต้องช่วยหรือเปล่า
ได้โอ้ได้
โอ้
ไป
ไม่ได้ขี่นานมันสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย อะไร มันติดแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ขี่จักรยานแล้วเหรอ ไม่ขี่จักรยานแล้วเหรอ
ตอนแรกว่าจะเอาจักรยานไปอยู่
มันใกล้ๆนี่เอง แล้ว นี่ FC ก็เดินทาง นะไปหาเห็ดนะพี่น้อง โอ้ตรงที่ผมถมเนี่ย หลุมหายเลยนะ FC ไอ้หลงก็ไปด้วยนะ FC ตอนแรกนะ ตั้งใจว่าจะไปแต่เช้ามืดนะ FC
ไงต้องไปเอานะเจ้าของสวนมาเอาแล้วหนึ่งคุ
ฮะ เอาเหรอ
นี่
โอ้เจ้าของสวนมานั่งอยู่ตรงนี้ น่าจะหมดแล้วล่ะ เออเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ไม่ใช่ เมื่อวานเขาเอา
อ๋อ เมื่อวาน
แต่วันนี้เขาส่งลูกชายเข้าไปหาแล้ว
เหรอ ไป FC เดินทางไปหาเห็ด โอ้ ลงขึ้นรถแล้ว ลง ไปจีจี้วิ่ง ลงขึ้นรถ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางนะ FC เมื่อวานมีเห็ดนะพี่น้อง ได้ข่าวนะ ว่าเมื่อวานมีเห็ดนะวันนี้ก็เลยรีบไปทันทีเลย นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดหรือเปล่านะ FC ผมก็ขี่ รถไฟฟ้าตามหลังนะ FC ไปจีจี้เร็วๆวิ่ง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  มาเร็วเร็ว มา เฮ้ยตกใจหมดเลย เร็วเร็วเร็วหมา ไอ้หลงวิ่งตูดเบี้ยวนะ FC เร็ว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 มาเฮ้ยเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นไล่โอ้เจ้าถิ่นเยอะเลย เจ้าถิ่นไล่ โอ้โหหมาเจ้าถิ่นเพียบเลย ไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง <coughs> นี่ FC เดินทางไปหาเห็ดนะพี่น้องแต่เช้ามืดนะฮะ ฝนก็จะตกแล้วเร็วเร็วมา เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง เออวิ่งวิ่ง <laughs> เออมาแล้วแล้ววิ่ง เร็ววิ่งวิ่งวิ่ง นะวันนี้ลุ้นกันว่าจะได้เห็ดกันหรือเปล่าแต่ว่าฝนเหมือนจะตกนะ FC อาจจะต้องได้ล่าถอยก่อนนะเพราะฝนจะตกนะฮะ ไปไปวิ่ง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  เพื่ออะไรวะ
ทางไม่ดูเลยเจ้า
ฮู้ ไม้ มีไม้นะ FC เดี๋ยวออกจากถนนหนทางซะก่อน เคลียร์ออกแล้วนะพี่น้อง มีไม้เฉยเลย
ฝั่งไหนฝั่งนู้นบอก ขึ้นไปไหน นี่บอก
ยังไม่จอด FC จะไปต่ออีก ยังไม่จอด เอาเลย FC ริ้วริ้วริ้วไปแล้ว ฮะ ยังไงก็ได้เห็ดวันนี้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเห็ดออก พี่น้อง เมื่อวานได้ข่าวนะว่าเห็ดออกนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ต้องได้เห็ด จะมีหรือเปล่า จะมีเห็ดหรือเปล่า เอาหมดแล้วเหรอ ซากใช่ไหม ซากฟอสซิลใช่ไหม นี่นะ FC ก็ตื่นมาแต่เช้ามาดูซากเห็ดเนาะ
นี่แหละ เขาบอกว่าเห็ดออกตั้งหลายวันแล้วไม่เชื่อ
นี่น้องไอก็คือมากทรงคือ <laughs> ทรงคือ โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวมันน่าจะได้อยู่แหละ เลอ ทรงแต่ละคนอย่างคือ
เอาไปแล้ว
แต่ว่าทรงฝนเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มันยังเหลือให้อยู่หนึ่งอัน
ฮะ น้องไอ้แล้วประดับช่องเรา
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดคนบ้าเห็ดก็เจอเห็ดใน FC
คนบ้าเห็ดนะคะนี่ โอ้ย เกือบพี่น้องเลย นี่ นี่ นี่
เจอแล้ว FC เห็ด
เกือบเนาะ
ซากมัน
บ่เป็นหยังดอก อันนึงก็เอา
เหลือ เขาเหลือไว้ให้มองอยู่
เขามองไม่เห็นนะเนี่ย
มองไม่เห็นดิ มันเล็กเกิน
อุ้ย นึกว่าละโงกใหญ่
ที่ไหน
<laughs> ตะกร้า
มะนาว หาดูก่อนนะ เดี๋ยวเขาทิ้งไว้
นี่ FC นี่ ซากมันนี่มาดู นี่มันนี่
ที่จะดูเห็ดให้ดูซาก
ซากมัน
เอาหมดแล้วนี่
เขาเอาไป
หาบเมื่อวานนี้
ซากของมันนี่ โอ้ ซากมันเยอะเลยนี่ ขาของมัน เออ หลงกินหญ้า เออ รักษาตัวเอง
เสียงรถใครอ่ะ ไม่ใช่ตามมาด่าเราหรือเปล่าวะ
อ่ะ โอเคครับ FC นะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะ ล่าสุดนะฮะ ก็ได้เห็ดมาหนึ่งดอกแล้ว ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ